ขอกราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามามีคดีเด็ดตอน น้ำไม่ไหลนะครับ ไปชมด้วยกันครับ
ดาบตำรวจนาวี ทองส่งเสริม ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ สน.โคกคราม น้ำที่ สน.
ที่ห้องน้ำในโรงพัก เกิดน้ำไม่ไหลขึ้นมา ยุ่งเลยล่ะครับ
โอ้ย น้ำไม่ไหล ห้องน้ำเข้าไม่ได้เลยดิ เดี๋ยวนี้เอาปากกาเมจิกมาเขียนกระดาษแปะไว้เลยนะ ห้ามเข้า ใครไม่รู้เดี๋ยวเผลอเข้าไปแล้วเดี๋ยวตายเลยเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเผลอเข้าไปเนี่ย สกปรกเหม็นตายเลย ไม่มีน้ำเนี่ย
แจ้งเหตุกำลังพื้นที่ที่ครับ ขอกำลังสนับสนุน เฮ้ย รีบเขียนเลย รีบเขียน เขาขอกำลังเสริม เดี๋ยวข้าไปเตรียมตัวก่อน ไปไปไป
เอาเฮ้ย ยุ่งจริง งานเข้า มีเรื่องซะตอนนี้ได้ แล้วในระหว่างที่กำลังจะออกปฏิบัติการกัน
เอาเฮ้ย เองมาพอดีเลย เขาขอกำลังเสริมมาครับ เล่นไป ไปไปไป
เอา ได้แล้วพี่ ได้แล้วพี่ แป๊บเดียวพี่ เดี๋ยวตามไปครับ แป๊บเดียวครับ เอาเฮ้ย เฮ้ย ครับ ครับ พี่เลยนะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว จะมาอะไรตอนนี้ เฮ้ย มันรีบอยู่ ปวดท้อง ท้องเสีย เฮ้ย ไม่ใช่ตอนนี้ กระดาษยังไม่ได้ใส่ครับ พี่จะไม่รู้เลย ซัดซะเต็มแม็กซ์เลย สบาย ไม่สบายหรอก น้ำไม่มี
เฮ้ย น้ำไม่ไหล เฮ้ย ที่ฉี่ก้นก็ไม่มี
แล้วจะเอาอะไรเช็ด เอา
แล้วจะเอาอะไรเช็ดวะเนี่ย
ทำไงดีวะ อะไร อะไร นี่ถุงเท้า เฉยๆ เฮ้ย อย่าบอกนะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย โอเคต้องทำอะ แต่ถุงเท้าอะ ใช่เหรอวะ
เร็วๆๆๆ พอแล้วครับ อ้าว เฮ้ย ทำไมไม่ใส่ถุงเท้ามาเนี่ย
โอ้โห อยากให้เล่า
อ๋อ ลืมใส่จากบ้าน
ลืม
ใส่จากบ้าน
ฮะ
ไม่ใช่
เราเรียกใครเนี่ย
ใส่ใส่ไม่ไหวอะ
พัน บอกใครอะ
พ่อ
พ่อ พ่อ พ่อ
เฮ้ย โอ้โห พี่ อะไรจะโวยวายทำไม ในส้วม ในส้วม ในส้วมมีอะไร ใครรู้ ไม่พี่เอาถุงเท้าเช็ดก้น โดนไปโถ อุบาทว์สุดๆ เลยอะ
อ๋อ ลืมใส่จากบ้าน ใช่ รีบ รีบ ใช่ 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 จริงๆ ครับ ยืนยันว่าลืมจากบ้าน ไม่มีใครกล้ามาพิสูจน์หรอก เชื่อผม ใช้ถุงเท้าเนี่ยถือว่าคิด แต่สกปรกว่า
ตกขึ้นมาตกทุกข์เรียบร้อยทุกข์แล้วน้ำไม่ไหลไปเลยตลาดครับ
ขอขอบคุณดาบตำรวจนาวีทองส่งเสริม ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.โคกครามเจ้าของเรื่องน้ำไม่ไหล
กดติดตามช่องจบจบแล้วนะครับ รายการคดีเด็ดเป็นรายการโทรทัศน์ที่มีการไม่ใช่การถ่ายทำคือไม่ใช่นักแสดง นี่คือไม่ใช่แสดง แล้วก็ที่คดีเด็ดตอนที่ไม่ใช่นักแสดงนะครับพ.ศ. 2543 ฉบับที่ 1 รายการโทรทัศน์รายการใหม่คดีเด็ดนะครับ ตอนที่ถ่ายตำรวจแล้วก็มีคดีหลักฐานนะครับ วันนี้สวัสดีครับ กดติดตามช่อง Aun and ผักบุ้ง love love กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ